โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เราก็มีโอกาสได้ไป เซ็นทรัลปิ่นเกล้ามา เราก็ไปซื้อของบางอย่าง มา กล่องไม่ใหญ่หรอก กล่องมันประมาณเนี้ย ขอเคลียร์กล้องแป๊บนึง เนี่ย กล่องประมาณเนี้ย มาดูกันเลยว่าซื้ออะไรมา ชะเอ ซิวาเนียน เราซื้อซิวาเนียนมานะ ซิวาเนียน มาป่าเปล่าเหรอ เป็นสุนัขจิ้งจอกมั้ง ประมาณนี้นะ เราจะมาแกะกัน โอ้ย โอ้ อุ๊ปส์ นี่แน่ นี่แน่ นี่นะ อีตัวแรก ก็คุ้มนะ 399 3 ตัว ถือว่าคุ้มเลยแหละ คุ้มมาก อุ๊บ คงตก บ๊ายบาย